สวัสดีค่ะ ทุกคนวันนี้นะคะจะมาแนะนำนะคะเป็นกลูต้านะคะจากแบรนด์ภูชิบูย่านั่นเองนะคะ ซึ่งตัวนี้นะคะผลิตจากประเทศญี่ปุ่น รวมถึงสารสกัดนะคะ ก็เป็นสารสกัดพรีเมียมจากประเทศญี่ปุ่นเลยนะคะ อย่างแรกเลยค่ะหนึ่งเลยนะก็จะมีเป็นกลูตาไทโอนนะคะ ที่จะช่วยในเรื่องของดีท็อกสารพิษจากตับนะคะ2ค่ะวิตามินซีจากข้าวโพดนะคะ ซึ่งก็ได้รับการวิจัยมานะคะ ว่าจะช่วยปกป้องผิวเนี่ยจากรังสี UV ด้วยรวมถึง 3 นะคะจะมี L-Cysteine ค่ะ ซึ่งตัวนี้นะคะจะมีบทบาทในการลดการอักเสบ การแพ้นะคะ การอ่อนแอของผิวเราค่ะ และ 4 นะคะก็จะมีคอลลาเจนไตรเปปไทด์นะคะ ที่จะช่วยนะคะในเรื่องของผิวพรรณนะคะ จากปลาแซลมอนนั่นเอง และ 5 เลยค่ะก็จะมี Q10 นะคะ ที่จะช่วยต่อต้านลดเลือนริ้วรอยแห่งวัยให้กับลูกค้าทุกคนด้วยนะคะ ใครที่อยากจะผิวขาวใสนะคะ แล้วก็ทานแล้วเนี่ยเห็นผลจริงนะคะ แนะนำนะคะจากกลูต้านะคะจากภูชิบูย่านั่นเองนะคะ ใครสนใจไปสั่งซื้อแล้วก็ลองทานกันได้เลยค่ะ